คนทำผิดในบางครั้งมันก็ควรได้รับโอกาสนะครับเราเองเห็นเขาทำผิดก็อย่าไปฉวยโอกาสเอาเรื่องนั้นมาเป็นข้ออ้างแล้วหาประโยชน์ใส่ตัวเองนะครับ เปิดเรื่องมาดีครับจะเป็นนางเอกของเรากับคุณสามีแล้วก็คุณพ่อสามีกำลังนั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันระหว่างนั้นทางด้านคุณพ่อสามีก็ได้บอกนะครับว่ากับข้าวเค็มมากเลยนะกินเค็มๆแบบนี้สุขภาพฉันจะดีได้ยังไงทางด้านนางเอกของเราก็พยายามขอโทษพร้อมกับบอกกับตาลุงของเรานะครับว่าวันหลังเธอจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแต่ว่าก็เหมือนจะไม่เป็นผลนะครับเพราะว่าตาลุงของเราก็ยกเรื่องอื่นเข้ามาบ่นให้กับนางเอกของเราเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่นางเอกของเราไม่ได้ออกไปทำงานมาเกาะลูกชายกินไปวันๆแถมยังชอบเอาเงินไปลงทุนในหุ้นอีกไม่รู้ว่าจะได้เงินมาตอนไหนทางด้านคุณลูกชายที่นั่งอยู่ข้างๆได้ยินแบบนั้นก็เลยพยายามห้ามคุณพ่อนะครับแต่ว่าคุณพ่อก็ไม่ยอมหยุดนางเอกของเราก็เลยทำอะไรไม่ได้นั่งให้ตาลุงของเราบ่นให้อย่างเดียวก็คือนางเอกของเราแต่งงานมาได้สักปีกว่าแล้วนะครับตั้งแต่เธอย้ายเข้ามาตาลุงก็ไม่เคยพูดดีหรือว่าชมนางเอกของเราสักครั้งเลยนะครับทุกครั้งที่เจอกันมักจะบ่นให้นางเอกของเราแบบนี้เป็นประจำเลยซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ชอบนะครับแต่ว่าเธอเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าอยู่บ้านเขาหลังจากที่กินข้าวแล้วทำงานบ้านเรียบร้อยนางเอกของเราก็มาอาบน้ำนั่นเลยครับระหว่างที่นางเอกของเราอาบน้ำอยู่ทางด้านตาลุงของเราก็ทำตัวไม่น่ารักนะครับสองวันต่อมานางเอกของเราก็นั่งดูหุ้นอยู่นะครับซึ่งเธอเองเนี่ยก็ต้องตกใจเพราะว่าหุ้นตกค่อนข้างจะหนักเลยนางเอกของเราก็เลยน่าเครียดแล้วเธอเองก็นั่งบ่นอยู่คนเดียวนะครับจนสักพักหนึ่งตาลุงของเราก็ผ่านมาได้ยินมันเองก็ยืนแอบฟังจนรู้เรื่องนะครับว่านางเอกของเราเนี่ยครับขาดทุนแล้วหลังจากที่นางเอกของเรานั่งบ่นคนเดียวได้สักพักหนึ่งเธอเองก็เลยตัดสินใจจะไปเอาเงินกองกลางของครอบครัวก็คือเป็นเงินเก็บนางเอกกับคุณสามีนั่นเองซึ่งพอมาถึงนางเอกของเราก็ได้เปิดดูในบัญชีนะครับซึ่งมันก็เป็นเงินที่ค่อนข้างจะเยอะซึ่งถ้าเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนนะครับนางเอกของเราก็รู้สึกมั่นใจว่าเธอเองเนี่ยจะได้กำไรกลับมาแน่ๆนางเอกของเราก็เลยตัดสินใจเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนนะครับตัดมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นตอนเย็นสามีนางเอกของเรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับนางเอกของเราก็เลยไปเอาชามาเสิร์ฟจากนั้นเธอเองก็เลยเดินมานั่งที่เก้าอี้นะครับซึ่งระหว่างที่นั่งอยู่นางเอกของเราก็น่าเครียดอยู่ตลอดเวลานั่นเลยครับทางด้านนางเอกของเราเอาเงินเก็บไปลงทุนแล้วเธอเองเนี่ยก็ขาดทุนยับเลยแล้วตอนนี้เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะไปหาสตังค์ที่ไหนมาคืนคุณสามีทางด้านคุณสามีก็แอบสังเกตนะครับว่าวันนี้นางเอกของเราค่อนข้างจะเงียบมันเองก็เลยได้ถามว่าคุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าทางด้านนางเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนะครับว่าไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นทางด้านตะลุงที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามก็นั่งอมยิ้มอยู่นะครับเพราะว่าตะลุงของเรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วนั่นเองเช้าวันต่อมาทางด้านสามีนางเอกของเราก็เตรียมตัวออกไปทำงานนางเอกของเราก็ออกมายืนส่งซึ่งสีหน้านางเอกของเราก็ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะครับทางด้านคุณสามีก็เลยได้ถามว่าคุณเครียดเรื่องอะไรเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทางด้านนางเอกของเราก็รีบปฏิเสธนะครับแล้วก็ได้บอกกับคุณสามีคุณรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวก็สายรอกโอเคครับงั้นผมจะรีบไปนะจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้โบกมือบ๊ายบายกันนะครับหลังจากคุณสามีเดินออกไปทางด้านตะลุงของเราก็เลยเดินเข้ามาหานางเอกของเราแล้วก็ได้บอกว่าเธอเอาเงินครอบครัวไปใช้จนหมดแล้วใช่ไหม นางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเลยนะครับก็เลยได้ถามตะลุงว่าคุณรู้ได้ยังไงทางด้านตะลุงของเราก็ได้บอกนะครับว่าฉันรู้ได้ยังไงมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ว่าเธอจะหาสตังค์ที่ไหนมาคืนเท่านั้นแหละทางด้านนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับเป็นทางด้านตะลุงก็ได้ยื่นข้อเสนอให้นางเอกของเราว่าเธออยากจะยืมสตังค์ฉันหรือเปล่าล่ะนางเอกของเราได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อหูนะครับก็เลยได้ถามตะลุงของเราย้ำไปอีกรอบนึงว่าคุณพูดจริงๆหรอคะทางด้านตะลุงของเราก็เลยได้บอกให้นะครับว่าฉันพูดจริงสิฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่นิดนึงหลังจากตะลุงของเราพูดเสร็จมันเองก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติไซซึ่งนางเอกของเราในตอนแรกเธอเองก็ปฏิเสธนะครับแต่ว่าทางด้านตะลุงของเราก็ได้ยกเรื่องเงินขึ้นมาแล้วก็เกลี้ยกล่อมจนสุดท้ายนางเอกของเราก็เลยต้องตอบตกลงนะแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนี้ครับทางด้านตะลุงของเราก็ให้นางเอกมาทำกับข้าวให้ซึ่งมันเองเนี่ยก็หมดพลังไปค่อนข้างจะเยอะก็เลยกินข้าวอร่อยนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่านางเอกของเราอยู่ที่ไหนนางเอกของเราอยู่ใต้โต๊ะนั่นเองนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนดึกนางเอกกับคุณสามีก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าสีหน้านางเอกของเราก็ดูเครียดๆทางด้านคุณสามีก็เลยถามนะครับว่าคุณมีเรื่องอะไรครับผมเห็นคุณเครียดมาสองสามวันแล้วนะหรือว่าผมไม่มีเวลาให้หรือเปล่าหลังจากพูดเสร็จทางด้านคุณสามีก็จะเปิดอันตีแต่ว่าทางด้านนางเอกของเราก็รีบปฏิเสธเลยนะครับแล้วก็ได้บอกกับคุณสามีว่าเธอเองรู้สึกไม่สบายเหมือนจะเป็นหวัดนะไว้วันหลังแล้วกันนะคะทางด้านคุณสามีก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้นอนหลับฝันดีนะครับเช้าวันต่อมาหลังจากคุณสามีออกไปทำงานทางด้านตะลุงของเราก็รีบมาหานางเอกของเราเลยนะครับแล้ววันนี้มันเองก็ได้บอกกับนางเอกของเราด้วยว่าสตางค์ที่ให้ยืมไปเนี่ยมันจะไม่เอาคืนซึ่งนางเอกของเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธนะครับเพราะว่าไหนๆมันก็เกิดเรื่องขึ้นแล้วนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับพอตกมาตอนดึกนางเอกกับคุณสามีก็กินเวลากันอยู่แต่ว่าดูเหมือนเธอเองจะไม่มีความสุขเพราะว่าระหว่างนั้นนางเอกของเราก็นึกถึงตะลุงอยู่ตลอดเวลาจนตัดมาตอนเช้าสามีออกไปทำงานนางเอกของเรากับตะลุงก็กินเวลากันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยาวจนมาถึงตอนเย็นสามีนางเอกของเราก็กลับมาถึงบ้านพยายามเรียกคนในบ้านแต่ว่าก็ไม่มีเสียงตอบรับทางด้านคุณสามีนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาจ้าเอกกับเหตุการณ์แล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ